ครับสวัสดีครับวันนี้เราสองคนนะครับมาอยู่ที่ นาข้าว
คาเฟ่
คาเฟ่อยู่ที่ไหนนะ นาข้าวคาเฟ่
อยู่ที่อำ
อำเภอเมือง
เภอเมือง
พ
จังหวัดพิษณุโลกอีกครั้งครับ
พิษณุโลก มันเป็นถนน บายพาสนะครับเส้นที่ว่า ตัดจากพิษณุโลกที่จะไปนครสวรรค์ บายพาสตัด เส้นพิษณุโลกไปสุโขทัยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู บรรยากาศด้านในของ นาข้าวคาเฟ่ นะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ
ไปดูกัน
ครับบริเวณ ด้านขวามือผมนี้เป็น ที่จอดรถนะครับ ตรงทางเข้ามาประมาณ 200 เมตรนะครับเข้ามาจากถนน เส้นบายพาสนะครับ เดี๋ยวเรามันจะมีทางเข้า หลายทางเดี๋ยวเราจะเข้าทางแรกก่อนนะครับ โอ้นี่ข้าว ก็ยัง ข้าวออกรวงแล้ว เม็ดข้าวครับ ใบข้าวยังเขียวอยู่เหมือนเดิมเลย
บรรยากาศท้องทุ่ง มีกบมีเขียดนะครับ เป็นบรรยากาศชนบทบ้านๆมีความน่าสัมผัส หลีกเลี่ยงชีวิตที่วุ่นวายในเมืองกรุง เดี๋ยวเราไปกินกาแฟกัน แล้วก็ ฟังเสียงกับ พวกสัตว์ กบเขียด ตามมาเลยครับ
ติดปะ
โอเค
ครับตามมาดูครับตรงนี้เป็นซุ้มอีกซุ้มหนึ่งนะครับ อยู่ด้านหน้าของร้านนาข้าวคาเฟ่นะครับเพราะว่าเป็นซุ้มใหญ่เข้ามาดูด้านใน นี่ครับบรรยากาศด้านใน ร่มรื่นเย็นสบายนะครับแต่ถ้าเราอยู่ด้านนอกออกแดดก็จะ ร้อนๆหน่อยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปนั่งด้านใน ด้านบน นี่นั่งแบบสบายๆเลย เนี่ยอันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้
อันนั้นถาดหอย
เวลาเราจะสั่งอาหารนะครับเราก็ไปสั่ง ที่ร้านด้านในเสร็จแล้วเราก็มานั่งรอที่นี่เดี๋ยวเขาจะมีเจ้าหน้าที่เอาอาหาร มาส่งให้เรานะครับ พัดลมเขาก็มีให้ถ้าร้อน นี่ครับถ้าร้อนมากพัดลมเขาก็มีให้นะครับ เปิดเองแต่ไม่รู้เปิดไง สวิตช์อยู่สวิตช์ยังไงไม่รู้ พัดลมตรงนี้โอเค เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูด้านในด้านที่ร้านนะครับ ส่วนสะพานทางเดินนะครับก็ทำด้วยไม้ไผ่ที่เป็นโครงที่แข็งแรงมากเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็มี ม้านั่งให้เราได้นั่งชมวิวนาข้าวสองข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลัง ตอนนี้ข้าวกำลังออกรวงเป็นเม็ดข้าวอย่างสวยงามเลยนะครับ นี่ นั่งชมบรรยากาศหรือว่าจะสั่งกาแฟแล้วก็มานั่ง ดื่มกาแฟอยู่ตรงนี้นี่ชิงช้าก็มีด้วย อ๋อ ชิวๆเลยครับ นาข้าวคาเฟ่ นะ ไม่ต้องกลัว เชือกเส้นใหญ่ไม่ต้องกลัวขาด เปลี่ยนมุมมาด้านนี้ก็ได้นะครับ <laughs> เมื่อกี้นั่งชิงช้าแบบโอ้โห ได้เหงื่อเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ นี่ ตรงนี้สระบัว บัวสีขาว บัวสีขาวสวยงามมาก โอ้โห มันไม่ใช่อยู่แต่ด้านหน้าที่เดียวนะครับด้านในด้านหลังเนี่ยยิ่งสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตาม step นะครับ เราจะเข้าไปในร้านก่อน เราไปดูอาหารแล้วก็ไปดูบรรยากาศในร้านด้านในนะครับเสร็จแล้ว เราจะออก พาไปชมบริเวณด้านนอกที่เห็น อยู่ด้านนู้นผมมองอยู่ตรงนี้ผมยังสวยงามเลยครับ
มาเห็นบรรยากาศ นึกถึงตอนสมัยเด็กๆนะครับ เวลาเราปลูกข้าว มีนก มีเสียง ธรรมชาติ เรา จินตนาการเวลาผูกเปลนอน อยู่เถียงนาน้อย จะได้อารมณ์ของ ตอนนี้ไม่เห็นแค่ควายครับ มองหาควายอยู่เราไม่มี ถ้าได้ควายมาด้วยเนี่ย จะมีอรรถรสในการเสพบรรยากาศธรรมชาติอย่างยิ่ง แต่เราจะเห็น บริเวณ ที่เขาสร้างขึ้นไปเหมือนเถียงนาน้อย แต่ก็ไม่ใช่เถียงนาซะทีเดียว เป็นบรรยากาศที่ใช้ดื่มกาแฟแล้วก็ชม บรรยากาศท้องทุ่งไปด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับเดี๋ยวเราจะเดิน ขึ้นไปด้านในร้านนะครับ นาข้าวคาเฟ่อยู่ที่พิษณุโลก โอ้บรรยากาศด้านหลังสุดยอดเลย นี่บรรยากาศด้านข้างก็ ถ้าเป็นตอนเย็นผมว่าบรรยากาศนะโหแบบไม่มีแดดนี่ลมสงบลมเย็น พระอาทิตย์กำลังตกดินเนี่ยผมว่าน่าจะสวยงามอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ
เป็นไปได้เตรียมเบ็ดมาด้วยครับ สักคันสองคัน
มาต
หาปลาไปด้วยในตัว
กปลา คิดราคาอีกต่างหาก <laughs> นี่ครับบรรยากาศ ด้านในของนาข้าวคาเฟ่นะครับ จะเห็นว่า กาแฟก็มีหลากหลายเลยนะครับที่ให้เราได้เลือก ดื่มนะครับไม่ว่าจะนั่งอยู่ในด้านในที่เป็นห้องแอร์หรือว่าเราจะไปชมบรรยากาศ นาข้าวที่อยู่ด้านนอกก็ได้นะครับ มาสั่งอาหารด้านในแล้วก็ค่อยออกไปทานด้านนอกก็ได้นะครับ
สังเกตว่านี่คือจุดเด่นเลยนะ อันนี้เป็นเมล็ดข้าวที่เขา
โอ้
นำมาร้อยเป็น เรียกได้ว่า
เป็นโคมไฟเหรอ เขาเรียกว่าเป็นอะไร
โมบาย
เพิ่งเคยเห็นนะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นว่า
ที่
เขาเอารวงข้าวนะครับ
อันนี้เป็นเม็ดข้าวที่เม็ดข้าวจริงๆเลยนะฮะ
จริงๆเลย
เดี๋ยว
สามารถที่จะเอาไปสีที่โรงสี รับประทานได้เลยนะครับ
หรือว่าจะแกะกินอะไรก็ได้เดี๋ยวลองนิดนึงฮะ
ลองแกะดู
ลองแกะดู นี่เป็นเมล็ดข้าวที่ไม่ได้ผ่านการขัดสีเลยนะฮะ ได้วิตามินครบครันเลย เดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดู
แกะกินสดๆเลย
เนี่ยเห็นไหม เป็นเม็ดข้าวสารนะครับ
อันนี้ข้าวเจ้าข้าวเหนียว
น่าจะเป็นข้าวเจ้าข้าวหอมมะลิเดี๋ยวผมจะกินเลยนะครับ
ข้าวอะไร ข้าวหอมมะลิ
นั่นวิตามิน ที่
กิน1 เม็ดได้วิตามินเลยนะครับ
เยี่ยมครับ มาเชิญมาแกะรับประทานเองเลยไม่รู้เขาจะคิดเงินหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
นี่ตรงนี้เป็นไฮไลท์เลยนะ เอารวงข้าวนะครับมาทำ มา หลายๆรวงนะครับมามัดรวมกัน สุดยอดไอเดียเลยนะครับ นี่ครับพวกสตรอเบอรี่เค้กนะครับเค้กเขาก็มีให้เราได้เลือกรับประทานนะครับ นี่ของฝากของกิน ขบเคี้ยวนะครับของฝากที่ระลึกนะครับที่มาเที่ยวนาข้าวคาเฟ่ นี่ กาแฟสดๆก็มีนะครับ ให้เราได้เลือกดื่มนะครับดื่มกาแฟ ครับเดี๋ยวเราจะสั่งเครื่องดื่มนะครับสั่งกีวีปั่นนะครับ ส่วนข้าวผัดนะครับเราจะสั่งข้าวผัดทะเลผัดผงกะหรี่นะครับราคา99 บาท
เมนู อเมริกาโน่น้ำผึ้ง ได้เวลาได้ถอดแมส แล้วก็ดื่มด่ำกับ กาแฟหนึ่งแก้วเย็นๆชมบรรยากาศท้องทุ่ง รสชาติใช้ได้ครับ
ครับที่ร้านคาเฟ่ในนาข้าวนะครับก็จะมีชั้นบนให้เราได้นั่ง ดื่มกาแฟนะครับ นี่ครับบรรยากาศด้านบน
เนี่ยนะ ไปไหน
ตามมาเลย ถึงแม้ว่าทางเดินมันจะดังเนี่ยเราไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าไม้ไผ่แข็งแรงแน่นหนามาก นี่ประดับด้วยสีสันอย่างสวยงามเลยนะครับ ที่นาข้าวคาเฟ่
มีชิงช้าด้วยนะครับ ใครจะพาลูกหลานมาเล่นชิงช้าแล้วก็กระโดดลง ทุ่งนา ไปจับปลาได้ในทีเดียวกันเลย
โอ้มี ที่ให้นั่งถ่ายภาพกินบรรยากาศทุ่งนาข้าว โอ้โห ชิวๆเลย
เอาไว้เวลาเย็นๆยามเย็นนั่ง meeting
โอ้โห
จิบ บางๆครับจิบบางๆ
ครับ ตอนเย็นเครื่องดื่มเขาก็มีขายนะครับที่นี่ ปิด1 ทุ่ม เปิด 9:30 นะครับ ถึง1 ทุ่มทุกวัน ไม่มีวันหยุด นี่ครับบรรยากาศ ที่เป็นซุ้ม เอ้ยบรรยากาศดีมากเลย น่ามาตอนเย็น น่าจะเปิดถึงสัก4 ทุ่มเนาะ
เมื่อก่อนเปิดค่ะ
เหรอ
ใช่ตั้งแต่โควิดเข้ามาเขาก็เลย ปิด
อ๋อ
เขาก็เลยเปลี่ยนค่ะ ที่นั่งไหน
ขึ้นข้างบนมีที่นั่งไหม
ไม่มีหรอกค่ะพี่มีแต่
อ๋อไม่มีเอานั่งข้างล่าง เอานั่งตรงนี้ไม่มีที่นั่งไม่มีใครนั่ง
ซุ้ม 12นะ
เออนี่นั่งตรงนี้ แล้วเรียกว่าซุ้ม12
อันนั้นเขาถ่ายรูปได้ค่ะพี่ข้างบน
ครับ
น้ำมะขาม
นี่ผัดพริกแกงหมูกับผัดผงกะหรี่ทะเลค่ะ
ผัดพริกแกงหมูกับผัดผง
ผงกะหรี่ทะเล
กะหรี่ทะเลโอเคเราได้อาหารมาแล้ว
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
นี่อาหารเขาก็น่ารับประทานมากเลยนะครับ โอ้ดูครับบัดดี้ผมนอนอยู่ข้างบนไม่ต้องกลัวเลยครับเชือกเส้นใหญ่เบิ่มเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะ
สามารถ นอนได้ทั้งวันครับ
โหนอนได้ทั้งวันเลยหลับเย็นสบายเลยไม่ต้องไปไหนแล้วครับอยู่ที่นาข้าวคาเฟ่นี่แหละครับ โอ้นี่ครับเห็นไหมบรรยากาศสุดยอดเลย ไม่ต้องกลัว
เป็นเวลา ช่วงเวลาพักผ่อน ดีๆ เราไม่ต้องไป เราไม่จำเป็นต้องเข้าตามห้างหรือว่าตามเมืองใหญ่ๆเราเลือกบรรยากาศแบบบ้านๆชนบทชนบทแบบนี้นะครับ จะได้สัมผัส ถึงอารมณ์ที่รีแลกซ์อย่างแท้จริง คลิป5เป็นคลิป5นี่ ได้ยินเสียงเขียดนะครับ เสียงนก มองไปข้างล่างเนี่ย ถ้าสมบูรณ์จริงๆนะครับจะเห็นตัวปลาได้เลยนะครับ จำได้สมัยผมเด็กๆเนี่ย จะต้องเข้าไปในทุ่งนาเนี่ยนาข้าวเลยนะเข้าไปจับปลา หาเบ็ดมาปักสักคัน ได้ปลาด้วยมาทำอาหาร
ครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่นาข้าวธรรมดานะครับนาข้าวคาเฟ่นี่เป็นบรรยากาศแบบ ชิลๆเลยนะครับสบายๆมีข้าว เขียวนะครับออกรวงตอนนี้กำลังออกรวงรอบๆนาข้าวคาเฟ่เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เขาเรียกว่าซุ้มที่อยู่ด้านบนนะครับเดินขึ้นมาก็น่าจะความสูงประมาณ2ชั้นนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ ตอนนี้ก็เป็นร่มเงาให้เราได้ ไม่ร้อนมากแต่ก็มีเหงื่ออยู่เหมือนกันนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลยเนาะ เราไม่คิดว่า ตรงทางด้านหน้าที่จะเข้ามา ด้านในจะเป็นยังไงนะครับพอเข้ามาเห็นบรรยากาศด้านในแล้วแบบ รู้สึกว่าชื่นชอบนาข้าวซะแล้ว นาข้าว
ต้องไปหานาข้าวปลูกข้าว ตอนนี้ถ้ามองไปข้างล่างเนี่ย ข้าวก็สุกได้ที่แล้วนะครับ เอาไปเกี่ยวมาแล้วก็มา ตำเพื่อให้ได้เมล็ดออกมาแล้วก็ ถือหม้อข้าวมาหนึ่งใบ มี เตาแก๊สหรือว่าเตาทั่วไปเหมือนที่เราใช้ตามบ้านธรรมดาแล้วก็ ตั้งไฟขึ้นหุงข้าวที่นี่หาปลาที่นี่กินกาแฟที่นี่จบในที่เดียวเลยครับ
มาใหม่แล้ว นี่ครับบริเวณที่นาข้าวคาเฟ่นะครับเขาก็จะปลูกข้าวอยู่นะครับมีน้ำเนี่ย ยังทำนาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อยู่บริเวณนา ข้าวด้านนอกนะครับตอนนี้กำลังเขียวเลยนะครับที่อยู่ที่เรามองเห็น ตรงนี้เป็นซุ้มที่อยู่ติดกับต้นไม้นะครับเขาเรียกว่าซุ้มที่12นะครับ ซุ้มนี้ก็จะเป็นร่มของต้นไม้แล้วก็จะมีเปล ให้เราได้นั่งชมนาข้าวนะครับ บรรยากาศ โอ้มีจุดถ่ายภาพจุดเช็คอิน หลายๆจุดให้เรา ได้นั่งถ่ายภาพเพลินๆเลยนะครับอย่างมีความสุข ตอนนี้บัดดี้ผมก็หิวข้าวแล้วครับเริ่มกินไปแล้ว ดอกอัญชัน อย่างสวยงามมาก นี่อาหารที่ร้านนาข้าวคาเฟ่ก็น่ากินมากเลยนะครับ นี่ครับม่านตรงนี้ก็สามารถที่จะเลื่อนได้นะครับ เลื่อนไปซ้ายเลื่อนไปขวา เขาทำที่นั่งให้เราได้นั่งแบบ เพลินดีนะครับ ดูแล้วมีความสุข ต้องดูดีๆก่อนเดี๋ยวตกขอบ นั่งไปนั่งมาเดี๋ยวพลิกหงายหลังตกท้องนาแล้วยุ่งเลย อยากจะนั่ง นอนหลับอยู่ตรงนี้สักจนถึงค่ำเลยนะเนี่ย อากาศดีอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง ที่ให้เราได้นั่ง พักผ่อนหย่อนใจนะครับชมบรรยากาศนาข้าวแบบเพลินๆเลยนะครับ จะนั่งจะนอน ตามอัธยาศัย เพราะว่านั่งเปเนี่ยถ้านั่งไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวผมว่าพลิก ตกเปเนาะ ตกเปแน่ๆเลย ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้ว แดดร้อนๆเหงื่อก็ กำลังซึมๆออกเลย ตรงนี้ทำไมมันต่ำอ๋อตรงนี้เป็นเก้าอี้นะครับ ผมก็จะต่ำลงไปหน่อย ส่วนบัดดี้ผมตรงนั้น
เป็นม้านั่ง
เป็นม้านั่งสูงหน่อยก็จะดูสูงนะครับ
ทำจากไม้
ไม่ค่อย balance กัน
นั่ง
ก็กินไปปกติ บรรยากาศดีเนาะอยู่ร้านเนี้ย อันนี้นั่งอยู่ใต้ต้นไม้กินข้าวอะไรอะไร <laughs> ใครยังไม่มาที่นาข้าวคาเฟ่ต้องมานะครับ ที่พิษณุโลก
เรามาชิมดูครับ เปิดเพลง เปิดเพลงมาหน่อย
นี่ครับบรรยากาศที่เป็นซุ้มนะครับ โอ้มีหลายซุ้มมากเลยที่ให้เราได้เลือก นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มแบบนี้นะครับ นี่ นาข้าวคาเฟ่ ตรงนี้ก็เป็นที่ถ่ายภาพอีกที่หนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นทางเดิน สี่เหลี่ยมนะครับของนาข้าวคาเฟ่แล้วก็มีข้าวตรงกลางที่เขายังปลูกข้าวและข้าวออกรวงอยู่นะครับตอนนี้ บรรยากาศ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศรอบๆเลยนะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมาก ครับดอกไม้สวยๆเขาก็มีให้ชมนะครับดอกไม้สวยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีนาข้าวอย่างเดียว ตรงทางเดินน่ะจะรู้สึกว่าเขาจะมี ที่ให้เราได้นั่งเช็คอินอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่ครับบรรยากาศที่เรานั่งเปแล้วก็เห็นบรรยากาศนาข้าวแล้วก็ซุ้มที่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามแบบ ตอนนี้ก็แดดร้อนหน่อยนะครับถ้าตอนเย็นๆผมว่า น่าจะเป็นบรรยากาศที่ดีที่สุดนะครับ แต่เขาร้านนาข้าวคาเฟ่เนี่ยเขาเปิด 9:30 นจนถึง 1 ทุ่มเลยนะครับ บรรยากาศตอนเที่ยงนี่ก็ร้อนน่าดูเลยครับ แดดร้อนๆมุมนี้มั่ง ครับตอนนี้เราก็ได้รับประทานอาหารแล้วก็ เครื่องดื่มนะครับ เรียบร้อยแล้วที่นาข้าวคาเฟ่ตอนนี้เราก็จะต้อง เดินทางกลับออกไปแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับมาเที่ยว
ก็ได้เสพบรรยากาศถึงธรรมชาตินะครับ ได้กิน กาแฟในบรรยากาศท้องทุ่งนา เป็น บรรยากาศที่ดีมากนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยกินแต่ ในห้องแอร์เย็นๆตาม ในเมืองนะครับ แต่ว่านี่ ลองมาสัมผัสธรรมชาตินิดนึงครับ ใช้ได้เลยครับ
ครับ เราก็คงจะจบคลิปไว้อยู่เพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากนาข้าวคาเฟ่นะครับที่ จังหวัดพิษณุโลกนะครับไว้อยู่เพียงแค่นี้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ครับ